พอออกจากงานมาปุ๊บเบลก็ต่อด้วยมาตรา3าอ่าหลังจากคลอดลูกแล้วอะ่ะก็จะได้เงิน15,000บาทค่ะแล้วก็อีก7,200บาทในขณะที่เราเลี้ยงลูกคนแรกอะค่ะคือเราไม่ได้ชำระเงินต่อเนื่องแต่ครั้นี้พอขาดไปเราตั้งท้องลูกคนที่2ปุ๊บเนี่ยดีค่ะว่ายังมีสิทธิ์ของสามีอยู่สามีก็จะเป็นมัตร 33, า3าก็ได้ค่าคลอดไป1 5 0 0 0บาท อยากฝากถึงคุณแม่นะคะแล้วก็ใครที่มีแผนที่จะมีน้องนะคะอย่าละเลยที่จะส่งเงินสมทบในส่วนนี้นะคะเพราะว่าเนี่ยส่วนต่าง7,200บาทเลยที่เราจะได้เพิ่มมาก็รู้สึกดีใจครับที่ได้สิทธิประโยชน์จากประกันสังคมในมาตรา33นะครับแม้ผมจะเป็นผู้ชายก็ได้รับสิทธินี้ก็ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของในบ้านได้เยอะเลยครับสร้างสารหลักประกันดีๆโดยสำนักงานประกันสังคม